As you wish. I am the blade of the goddess. Watchers, strike!
skill เบามากเลยครับ
Certainly. Die, criminal! An honor.
item ของบอทยังไงก็เหนือกว่าเรานะครับ
Watchers, strike! As you wish. Certainly.
ตายแล้วครับ First bar
Allies' town needs help.
ผมขอถามทำไมไม่ซื้อเลือดมาครับ
ซื้อมาแล้วแต่กดไม่ทันครับ
คุณน่ะอะไรครับ
อ่า
ไม่เฟรมอยากเกียนครับ
เราสามารถ
มึงน่ะเกณฑ์ครับ มึงจะแข่งกับกูไหม ครับ
Feels good to be
ล็อกที่เกิดไว้ได้นะครับ
ไม่เอาครับกูกากครับ
เพื่อจะกดกันบ้านคือ
โอ้มาด่ากู
สมมติเท้าเราจะแตกนะครับ เราสามารถ กดที่บ้านคืออันนี้ครับ อันนี้กดแบบนี้ จะเพิ่มให้ armor ของ town เป็นอมตะนะครับ หรือว่า
Moonlight shines upon guilty and innocent alike.
เพิ่มขึ้นมา ผมก็ไม่ แน่ใจว่าเขาเรียกว่า อะไร
อันนี้เป็นกฎการเล่น DotA ครับพื้นฐานอยู่
It shall be done.
แล้วนะครับที่ต้องกดเพื่อ ป้องกันนะครับ
Greetings, my lord.
ทำไมกูไม่รู้วะ
ป้องกันเท้าของเราแตก ครับ
How may I serve the goddess?
ทำไมกูไม่รู้เนี่ย
ก็มึงไม่เคยเล่นไง
ก็มึงเกรียนครับ ง่ายครับ
มึงเกลียด สองคำ
คุณแบงค์คุณแบงค์เราต้องเรียกคุณแบงค์นะครับ
Hello. Moonlight
อย่าเรียกไอ้แบงค์
อี
shines upon the guilty and
แบบผมนะ ครับ
อีแบงค์
innocent alike.
ไอ้เฮียนี่อีเฟรมเนี่ยครับเรียกว่าไอ้ควายครับ
อ่า ตอนจัดรายการครั้งแรกนะครับ
เฮ้ยแล้วมันว่ามันไม่
แบงค์เขาชวนผมมาหลายที แต่ ผมก็ไม่ได้
How may I serve the goddess?
ทำสักเกมเพราะผมเล่นไม่เป็นครับ
ใครวะพี่เลย
ผมเลยต้องให้มันทำครับ
ดอท
มี
และแล้วก็มาถึงตาของผมครับ
For
ใคร
อ้าวแล้วมันหายไปไหนครับ
มึงไม่เล่นบาราทูมองกูอยากเลยแล้วเวลหกแล้วนะเว้ย
โอ้มันเวลหกแล้วครับ
อามึงคนที่หัวโล้นๆ
Watchers, strike!
อ๋อ
Die, criminal!
นี่ผมก็มา
ทำไมไม่อัพ skill สอง
As you wish.
ไอ้ตัวสองไม่จำเป็น
Plead your innocence.
เราจะเอาอัพไว้ อัพตอนเวลห้านะครับ
For me.
เพื่อเอามาเก็บเวล
As you wish. It shall be done.
แม่ง deny creep เป็นด้วยไอ้เหี้ย
For me.
ใคร
นะ
ใช่เหรอ
เนี่ย deny creep ด้วยมึงคอยดูนะ
Watchers, strike! As you wish.
ดูนะคลิปไว้ดูทีดูใกล้ๆแม่งดูนะดูนะดูดิ
Die, criminal! For me.
เย็น
ทำไม
<laughs> มัน deny creep อะ
Watchers, strike!
ทำไมยังไงวะ
ฮะ
โหดว่ะ
คือตัดคลิปแล้วอะสมมติเราจะตีตัวนี้ใช่ไหมมันก็คือฆ่าทิ้งเลยไม่ให้เราได้ตังค์
For me. Certainly. Die, criminal!
กูรู้แล้วกูโดนมาแล้ว
Plead your innocence.
ก็โดน
For me.
ไปไกลๆกูสัน
ตัวอะไรวะตัววาร์ปที่แม่งเป็น
Certainly.
สิงโตอ่ะ
It shall be done.
สิงโตเหรอครับ มันชื่ออ่า
As you wish.
ขาวอ่ะ
ผมขอรีแล้วเล่น
Our allies' town needs help.
อีกเกมได้ปะ ครับ
เออรี GAMER ให้แม่งเล่นบาลาทูม
เออแล้วอันนี้มันได้ได้เท่าไหร่ ได้กี่เปอร์เซ็นต์
เรื่อย
เรื่อยๆใช่ไหม
เฮ้ยกูอยากเล่นบาลาทูมอ่ะ
ถ้างั้นผมขอรีแล้วเล่นใหม่นะครับ เพราะมันเกรียนครับ
Watchers, strike!
ขอเล่นบาลาทูมเถอะกูขอร้อง
ๆกาก
Certainly.
เอาผมยอมรับ ว่าผมกากนะครับ
As you wish.
แต่เจอใน DotA หนึ่ง หนึ่งได้นะครับ
It shall be done.
เฮ้ยขอสามรุมหนึ่ง
ชื่ออินดี้ขับนะครับชอบเล่น
Certainly.
ชื่ออินดี้ครับนะครับ
ทีมโหมดครับสามโหมดหนึ่งครับ
Certainly.
ส่วนใหญ่ ชอบ hack map นะครับ
As you wish.
โอ้ผมรอเลย
Certainly. For me.
มึงอย่าแฮกแมป
ผมมี
แค่เป็นพื้นฐาน ครับ
It shall be done.
เป็นพื้นฐานของการเล่นนะครับเราต้องโหลดไว้ประจำเครื่อง
As you wish.
ไม่งั้นเราจะแพ้ครับ
เอ้าก็มึงไม่ได้โหลด
For
แล้วผมจะโชว์ step เกียนคือเดินให้มันคิวนะครับ ดูนะครับ ดูครับวิ่งไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เข้าเส้นชัยครับ โอ้ยไปแล้วครับ
ตายครับ
ไปแล้วครับ
ตายครับ ตายครับ
ตายครับ โอ้ยผมเกรียนนะครับ
แรนดอม เฮ้ย
ครับ เดี๋ยวผมจะ
เล่นควายตันให้กูหน่อยกูขอร้อง
ครับผมเดี๋ยวผมจะอีกรอบให้อีกทีถ้างั้นผมขอรีนะครับ
กูขอเล่นควายตันนะ มาดีเอง
อ่า คิว
แล้วมึงจบ
คีราสนะครับ ผมจะกดคีราสเอาไม่ออกไม่กด
สองสองเหรอไม่ใช่หนึ่งหนึ่ง
ผมจะกดให้ก็ได้ครับ อ่า ผมเอา
What easy
นี่เลยครับ อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้ครับ
easy
อินเฟนยากสุด
hard จิ๊บจิ๊บ แต่เล่นบาลาทูม
โดนคิว เดี๋ยวผมจะเปิด first blood นะครับ ให้มัน first ครับ
บาลาทูม ดับเบิลยู พี เอส แค่นี้แหละ
เดี๋ยวผมขอกินเลสักพักนึงนะครับ
ไม่เป็น
เฮ้ยกูขอเล่นนะ
อะไรบาราทู
ไอ้แม่งเล่นเลยกูอยากรู้ว่าจะเก่งไหมไอ้สัส
อยากเล่นบาลาทูม
เออรู้นะ
ดับเบิลยู พี เอส
อืมไหนอ่ะ
ดับเบิลยู พี เอส
ไม่ ดับเบิลยู ที เอฟ นะครับ เราจะไม่เกรียนครับ
แล้วเล่นบาลาทุม
บาราทุมเหรอครับ
บาลันทัมครับ
บาลาทัมฮะหรืออีกนามหนึ่งบาลาทัม
หรือสปิริตเบเกอร์นะครับ
not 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 ดับเบิลยู พี เอส ดับเบิลยู พี เอส W W P S
อ่า มันคืออะไรนะครับ ผมก็ไม่รู้
เป็น
เอาบาลาทุมกูไปไหนอ่ะ
อ่า
อันติเมตอะโหดสุดละ
ultimate นะครับ
กูไม่เล่น กูจะเล่นบาลาทุมอ่ะ
ultimate จะมีตัวแก้นะครับ
กูจะเล่นบาลาทุมเอ้ยบาเกียโห เอ้ยไม่ใช่
มึงไม่ได้เล่นแล้ว
คลิกที่บ้านนี้ดิ
บ้านนี้ครับ
นี่ครับ
เล่นนะครับ ครับให้ผมเล่นใช่ไหมครับ
กูเล่นครับ
อ๋อไม่เป็นไรกูเล่นให้ครับ
เฮ้ยเร็ว
อ่าผมจะเล่น hard กลางครับ ตัวที่เกรียนที่สุดของผมคือ
ไอ้
มอฟฟินครับ
เฮ้ยออกออกบูธเลยออกบูธออกลาเวลเลยแล้วออกเปลี่ยนเบล
จะสู้ได้ ถ้างั้นผมจะออก ขาไม้ปกตินะครับ
ใครใครสั่งให้ออกขาไม้
แล้วผม จะออกอ่า
ดาบ
มือผีเพิ่มเลือดนะครับ damage เก้า
มือขาวครับ
Attack Speed สิบห้า Armor บวก
มึงเสือเปล่าวะ
Armor อีกห้านะครับ แล้วก็บวก เอช พี
ทำไมต้องเลื่อนอย่างนี้วะ
เอช พี ผมจะออกอันนี้ครับ ช่วยเพิ่มเลือดด้วย
ทำไมต้องออกอย่างนี้วะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมอยากออกครับ
กูอยากออกอะกูอยากออกอะ
และแล้วตังค์ผมก็ไม่พอนะครับ
กูบอกแล้วให้ ดับเบิลยู พี เอ ก็ไม่ฟัง
ไม่ไม่ผมไม่เกรียนครับพี่
เว้ย มันแค่ skill ไม่มีประโยชน์
อืมมันมันเกรียนนะเข้าใจปะ
กูอยากเล่นบาลาทูมอ่ะแม่งมันดี
เรื่องของมึงสิครับ
เอาไม่ได้
ก็เรื่องของกูไงครับ
ครับผมแล้วผมจะเดินไปซีนะครับ อันดับแรกถ้าเราจะ up skill แบบป้องกันตัวนะครับ ให้ up skill สามแต่ผมจะเน้น Q นะครับ เน้นไปให้มัน Q นะครับ ไม่ใช่ Q เอง up skill สองนะครับ
โอ้โห
ถ้าเกิด auto คลิกขวาที่อันนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ item พื้นฐาน เวลาไปเล่น team mode หรือ ห้าห้านะครับ
แบงค์เล่นเป็นยัง
จะมีตังค์แค่หกร้อยสามบาท ผมก็ไม่แน่ใจหกร้อยสามบาทหรือเปล่า
ใช่ครับ
ประมาณหกร้อย
ไม่ใช่สามร้อยเหรอ
หกร้อยหกร้อยครับ
โอ้ยสามสามร้อย
สามร้อยนี่มึงซื้อหญ้าแดกไปเลยแล้วกันครับ กูไม่รู้จะซื้อเหี้ยไปสู้กับมันแล้ว
ถ้าแม่งให้สามสิบบาทในบ้านมึงจนแน่
โอ้กูเดินไปตัวปิวเลย อ๋อตอนผมจะบอกให้ครับสำหรับคนที่ hack map นะครับ hack map สามารถส่งเงินได้นะครับ
ได้เหรอ
เพราะผมส่งกันฟรีๆ random แล้วส่งไปให้คนเทพๆนะครับ ดูนะครับเน้น Q กด skill ครับกดกด R ครับมันออกอะไรวะทำไมมันถึกจังวะ
คือมึงเล่นบอร์ดแบบยากสุดแบบ
จิบจิบครับ
ต้องเรียนแบบไอเทม
จิ๊บจิ๊บ
ได้ค่ะ
นี่ลืมไป hack map ไม่ได้ hack map
ทำไมไม่อัพ skill สาม
เหี้ยแลกเลือดกันเลยสัตว์
มันแพ้เลย
นะครับ เลือดเรา skill สามนะครับยิ่งเราเลือดน้อยมากเท่าไหร่ damage เราก็ยิ่งเพิ่มนะครับ damage คือตัวนี้ครับพลังโจมตีของเรา
อันนี้เป็นความรู้พื้นฐานอย่างหนึ่งครับต้องรู้ไว้ครับ
ใครใครไม่รู้ damage นี่ไปตายซะเลยครับ
กดการกดคีย์ลัดนี่คือการโอ๊ยทำไมเลือดเต็มแล้ว
กูไม่รู้ครับ
มันเต็มไวจริง
ก็มาซื้อไอ้นี่ไง
อ่า ซื้ออะไร
เป็นเลือด
รีบซื้อ
คิดที่คิดที่ตัวมันดิ อ๋อแหวน
ขวดเลือด
น่ะเห็นไหมหืมหืมใครเขียนกู
เรียน
ครับ ผมจะดีนายคลิปนะครับอ้าว เอาใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับคือสาย strength ครับถ้าสาย strength เราจะออกแบนนะครับ
เอาไปทิ้ง
แบนหรืออะไรก็ไม่รู้ครับผมเรียกไม่ถูก เฮ้ยวังกุมารไว้บ้านกู อ่าล้อเล่นนะครับอย่าคิดมากบ้านผมนะครับไม่ใช่บ้านคุณ อ่าอ่า
หรือไม่ก็เอาสกิลแหวน
เอาละครับเราจะรอคลิปนะครับอย่าเข้าไปในทาวนะครับเด็ดขาดเลยครับ step การดันคลิปนะครับ
แบงค์ไปห้องน้ำกัน
ทำไมไม่เล่นมาถึงไม่บอก
ครับเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูรูนะครับเพราะผมก็ไม่รู้มันอยู่ไหนต้องสุ่มนะครับ
รู้แล้วว่ามัน ดอกดอกดอก ตายครับ ตา
ผมชนะครับ
ย
เห็นไหมครับผมบอกแล้ว
ทำไมผมได้ตั้งสี่ร้อยกว่า
อ่าเป็น step นะครับ เราสามารถดูคู่ต่อสู้เกิดได้ครับ
ไม่เกิดแล้ว เกิดแล้ว
เกิดเกิดเกิดกูก็ตายไปนานแล้วที่ กลัวเนี่ยอย่าพูดอย่าพูดกลัวกลัวกลัว
เฮียคัตเตอร์มา
เออ อ่าไม้เมื่อกี้ที่ผมกินนะครับสามารถกินได้กับต้นไม้อย่างเดียวนะครับ
จริงคน
อืมอันติมันนะครับคือลดเลือดของเราครึ่งหนึ่งแล้วก็ศัตรูของครึ่งลดเลือดศัตรูครึ่งหนึ่งนะครับ อ่าต่อไปผมจะออก Vanguard นะครับอันนี้คือ rune haste นะครับ
คือ
สามารถเพิ่มความวิ่งเร็วเราสามารถเช็คความเร็วได้คือขีดเอ็ม
เพิ่ม speed ครับพูดง่ายๆครับ
เอสครับ
มันมาดิ
เอาเข้าใจกันครับ
ห้าสองสองนะครับ ผมจะใส่ skill แรกกับตัวเองนะครับแล้วก็ ulti ใส่มันครับแล้วก็วิ่ง
แล้วก็แพ้ครับ
แล้วก็วิ่งใส่ครับ
ตายปุ๊บ
ใส่ครับ
แพ้ครับแพ้ครับ
ตายครับ
ใส่
ตายครับตายตาย
ตายตายเรียบร้อยครับโอ้โห
ผมบอกแล้วครับยังไงก็แพ้มึงเสียงเบาๆกูอายเขา
จะทำไมบ้านกูทำรายการมาก่อนทำอะไรเข้าปากแล้วพูดดังๆหน่อย
คือ
พูดเสียงดัง
ครับผมนะผมจะออกแบนนะครับ สามารถ อ่าเพิ่ม เอ จีบวกสามนะครับ
อ่า
อินบวกสาม สเต็งบวกหกนะครับ สามารถอันนี้สามารถออกได้กับ
มาแล้ว
สเต็งนะครับ สเต็ง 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 ตัวนี้ก็ส เต็งนะครับ
Welcome to our village.
อ่าผมเก็บ item ก่อน อ่าครับ ไก่นะครับ สามารถซื้อได้ที่นี่ครับ เค เอฟ ซี ครับ แต่มันไม่ได้ทอดนะครับ ต้องทอดเอง
Greetings, heroes.
อ่าแบรนด์นะครับ เราต้องออกกำปั้นมั้ง ผมก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร
กำปั้นเคกอง
อะไรกำปั้นอะไรกำปั้นไหน
กำปั้นคืออันนี้นะครับ ชื่อมันจะเป็น อ่า ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันครับ ผมตกอังกฤษ
Gunton of Strength
โอเคครับ กูยอมแพ้สัตว์ แล้วก็ซื้อรีซิปมันนะครับ
โดดิน
แล้วก็ซื้อแหวน
โดกินเหรอแหวนไม่ใช่ละ
อ่า ผมจะซื้อเลือดไว้นะครับ
Our allies' town.
ไปแล้วครับ ไปฟรีแล้วครับ ไปแล้วครับ
เออแกแกนะ
อ่า ผมจะกดคีย์ลัดเอานะครับ กดคีย์ลัดเอานะครับ หัวครับ ยังไงผมก็ชนะครับ
เอาชนะ
อย่าดูถูกกู
เลือด อ้าวมันเลือดมันขึ้น
กูเก่ง
ว้ายเกิดเวอร์ไปดอกเดียวอีกดอกเดียว
ปิดเปิดใหม่ยาฮู
มึงทำอะไรอ่ะ
กูเก่งอะ ตาย ตาย ตายแล้วตายแล้วผม
นี้ นี้คืออะไรวะ
เอื้อถ้ามึงโดนโดนไอ้พวกนี้ฆ่าคือโคตรกาก
ยังหรอกผมเก่งไป บอกแล้วผมเก่งครับ อย่าถือสาผมนะครับ เพราะผม เล่นไม่เป็นเหมือนพวกคุณหรอกครับขำๆเหมือนกัน
กูขอร้องขอเล่นความทำ
อ่านะครับ เราสามารถดูการเล่น เล่นเราเล่นมากี่นาทีสามารถดูได้ข้างบนนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่านาฬิกามันตรงหรือเปล่า ความรู้พื้นฐานนะครับ เดี๋ยว
ไม่บอกเมื่อกี้แบบไม่บอกเมื่อกี้
เดี๋ยวครับ กูขอโทษครับ ครับ ผมจะลาดเท้าให้ได้นะครับ
ขอเล่นความทำ
นี่นะครับ
เย้
พวกเราได้ตังค์สี่ร้อยหกสิบเอ็ดบาท
ผมจะกินไม้นะครับ คือกดที่อันนี้กับต้นไม้ก็สามารถ
นี่เป็นความรู้พื้นฐานอีกอย่างหนึ่งนะครับ
มึงรู้อีกแล้วไอ้เหี้ยกูไม่รู้เลย
มึงดูพื้นฐานตลอดเลยเว้ย
ก็มันพื้นฐานก่อน
ตายแล้วเอ้ยเฮียยังรอดได้ไง
ทำไมครับทำไมครับ ทำไมครับ ผมบอกแล้วนะครับ ไอเทมพื้นฐานคือ
นี่ครับโอ้เด็กเด็กลุกชนะครับ
<gasps> เลือดหายครับ
เด็กเรานะครับ
ไอเทมพื้นฐานนะครับ อันนี้สามารถเพิ่มเลือด
ตาย
ห้าเปอร์เซ็นต์ คือถ้ากด อ่า ผมก็ไม่รู้เพิ่มเท่าไหร่ แต่ว่ามันเพิ่มเลือด ก็ก็เพิ่มแค่นั้นแหละครับ
เพิ่มครึ่งหนึ่งของเลือดมึงอ่ะ
โอเคครับ กูขอโทษ กูผิดอีกแล้วใช่ไหม
กว่าห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ
เออ กูผิดไอ้เหี้ย กูขอโทษ ถ้าจะเอาตัวรอดนะครับ ผมแนะนำให้ออกดูดเลือด แต่ผมไม่ออกเพราะผมเทพ
ใช่ครับไม่จำเป็นครับ
มึงเทพนักใช่ไหมมึงไปบวกกับกูเลยไป
อยาก อย่าดูถูกครับ เพราะผมสู้มันไม่ได้ เพราะคุณดูถูก
นอนไปเดี๋ยวจะนอน สัตว์ก็ตามไป
เห็นไหมครับผมบอกแล้วครับยังไงก็สู้ได้ครับ
เจ็ดร้อยแล้ว
ไอ้เหี้ยลืมกดไอ้สัสขอโทษนะครับ ผมออก item เอ้ยไม่ใช่ออก item กดกด item ไม่ทัน นะครับถ้าเราจะผสมไก่นะครับให้เป็นนกสามารถกดได้ซื้อ item ที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็นก
ไหนรองเท้ารีมานะ
รองเท้ารี mana ก็คืออันนี้นะครับ
เอาออกไงวะ
กดแล้วเพิ่ม mana สองร้อยห้าสิบเราสามารถดูข้อมูลได้จากตรงข้างบนนะครับ
ให้กูเลย ให้กูเลย
ครับ เราสามารถ อ่าเขาเรียกว่าล็อกแล้วกันครับ กด control แล้วก็กดเลขหนึ่งนะครับ แล้วเวลาเราจะกดแบบกันเท้าหรือว่าอะไรสักอย่างครับแล้วก็กดเลขหนึ่งก็จะกดให้ครับดูนะผมเมาส์อยู่นี่นะครับผมไม่ได้กดนะผมกดเลขหนึ่งเอา ก็จะอยู่ที่นี่นะครับ แล้วนกผมจะล็อกไว้สอง นะครับกด control แล้วก็เลขสองนะครับ อ่าคราวนี้ผมจะออก vanguard นะครับเพิ่มความถึกของตัวผม ก็คือ item อันนี้ครับเพิ่มความถึกเพิ่มเลือดสองร้อยเจ็ดสิบห้านะครับแล้วก็บวก
การหนึ่ง
อ่ารีเลือดเพิ่มอีกหก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ หกเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเลือดทีละหกนะครับ อ่าแล้วก็บล็อกการโจมตีอีกสี่สิบนะครับ
ครับผมขอประกาศหน่อยนะครับ เอ่อ ต่อจากคลิปนี้จะมีคลิปแอมเนเซียด้วยนะครับ เล่นกันทั้งหมดสี่คนนะครับ
กลัวหลอนครับกลัวหลอนอย่า
<laughs> นะครับ กลัวหลอนครับ
เฮ้ยเฮ้ยอเมเซีย
อ๋อมึงไม่ได้เล่น มึงมึงไม่ได้เล่นกูเล่นแต่มึงมานั่งดูหรือมึงสับกูเล่นก็ได้ ทีบีเหรอเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เล่นแป๊บนึง
นะมึงก็บอกจะเล่น
นะครับ นี่คือการประกาศแค่นี้นะครับครับ
คุณครับคุณจะเล่นฟิล
ครับต่อไปเราจะไล่คิวนะครับ
ตกลงจะเล่นฟิลนิ่งบอก กูไม่เล่น เฮ้ยเอ็มเสียว่าไม่หลอนหลอนตรงที่ฟัง อยู่ดี
ถ้าใครไม่อ่า ไม่ประสบความสำเร็จในการดูคลิปของผมนะครับ ก็สามารถ ติดตาม
ขอใหม่ได้ครับเดี๋ยวจัดไปให้ครับ
ครับผม
ถ้าคุณอยากได้ตัวอะไรขอมาเดี๋ยวเราจัดไปครับ
ครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้นะครับไม่ต้อง
ตายครับ
ไม่ต้องกลัวครับเพราะเดี๋ยวกูก็ตายครับ อ่าครับเราจะเดินตามล่าหารูนกันนะครับ ว่ามันจะอยู่ที่ใดนะครับ ผมชักเสียวๆแล้วสิครับ ลุ้นครับมาไม่มีครับไปข้างบนนะครับ โอเคครับผมขอพักดื่มน้ำแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเราจะมาเจอกันกับ ผมชื่อฟลุ๊กนะครับ อ่าเรียกง่ายๆคือ อ่าเรียกอะไรดีเรียกเจก็ได้ครับ เพื่อนชอบเรียกผมเจ
เจ เค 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 เค
เห็นไหมนี่ regen นะครับสามารถ อ่าสามารถรีเลือดตัวเองนะครับเพิ่มได้ทุกอย่างครับไม่ว่า mana หรือ เอช พี เอช พี คือเลือดนะครับ mana ก็คือ อ่า พลังภายในก็ได้ครับ ไม่ อ่า skill แรกนะครับสามารถเพิ่มเลือดของตัวเอง ได้เพิ่มเรื่อยๆนะครับไม่ต้องห่วงผมจะไล่คิวแล้วนะครับ จะกดอ่า นี่ครับผมเจอแล้วครับ นี่ครับใส่แล้วครับ จุดสีเขียวๆนะครับเขาจะเรียกกันว่าฟาร์มครับที่เก็บเลเวลหรือว่าเก็บตังค์นะครับ
ต้นไม้
ตัวนี้ยิ่งเลือดน้อยมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมี damage มากขึ้นนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมรอเล่น หกจุดเจ็ดสี่ อยู่เห็นเขาบอกมีโดเรมอนมาใหม่นะครับแต่ผมไม่รู้ว่า จี เอ็ม มันทำหลุดจริงหรือเปล่าหรือว่า
โดเรมอน
มันจะทำจริงหรือเปล่านะครับ skill แรกมันคือลดเวลนะครับผมก็ไม่รู้มันจะออกมาเมื่อไหร่ ผมรอลุ้นเล่นตั้งนานครับ
กูตัวชื่ออะไร
อ่าโดเรมอนครับ โดเรมอน skill มัน ก็โหดครับอืมโหดมากครับ
ลดเวล ลดให้แม่งเหลือเวลหนึ่ง
อ่าตอนนี้ที่อยู่กับผมนะครับที่จะมารีวิวเกมนี้นะครับมี มีแบงค์ครับมีผมฟุกหรือเจนะครับ
แล้วก็เอมิเซียครับ
แล้วก็ แล้วก็เฟรมนะครับ
กูชื่อเอมิเซีย
แล้วก็เบลนะครับ
กูบอก กูบอกกูชื่ออเมเซียไอ้เหี้ย
ขอเน้นอย่างใหญ่นะครับไอ้คุณเฟรมนี่คนเดียวที่เล่นเซนโลห่วยๆนะครับ
มึงจะแข่งกับกูไหม
อย่าเลยครับเดี๋ยวกูชนะครับ
กูไม่ได้ถามมึงกูถามมัน
อ๋อเหรอครับขอโทษครับ เอาละครับต่อไปผมจะไล่คิวเลยนะครับ
มา
skill แรกนะครับถ้าเรามี mana mana คือข้างล่างนะครับที่ต่อจาก เอช พี เราครับใส่ไปก็ skill แรกจะสามารถเพิ่มเลือดได้เรื่อยๆนะครับดูเลือดด้วยครับ มา
What the fuck
ครับผมจะบวกเลยนะครับ เอาแล้วนะครับลดเลือดครึ่งหลอดครับ
Our allies' town
มึงเก่งมากเลยเหรอครับไอ้เหี้ย ครับตอนนี้เงินเราสามารถดูได้ข้างบนนี้นะครับ สองพันสี่ร้อย บาทแล้วนะครับตอนนี้ แล้วผมจะออก Vanguard นะครับ Vanguard ของเรา สองพันสองร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับคือผมซื้อ อ่า Ring of Heal มาแล้วนะครับแล้วก็โล่นะครับ
Good item เป็นแวนการ์ด
ผมจะซื้อ ลูกแก้วดำนะครับเพื่อผสมให้เป็น item ครับผม แล้วผมจะออก item
Show me the path.
ธนูคืออะไรวะ
ผมจะออก item ออกอะไรดีเนาะ ออกขั้นพื้นฐานกันเลยแล้วกันนะครับผมจะออกคาถาแดงอุ๊ยล้อเล่นครับไม่ใช่อิน
Is all
อ่าตอนนี้คุณเบลมันเกรียนผมนะครับเดี๋ยวเพิ่งไปถือสามันนะครับ
เดี๋ยวเสียงไม่ได้ยินใครพูดเลยอะ
เอาแล้วนะครับ เราเจอครับผมเล่นกับบอทนะครับ มอบฟิน มึงเป็นเฮียอะไรอะ
Morphine is no skill. Morphine web at the bang.
Yes!
ไม่ต้องห่วงนะครับ skill ตัวนี้
It's a real skill rank.
ยิ่งหลังๆนะครับ อ่าคุณเบลพ้องตายแล้วครับ อ่า เราสามารถดูศัตรูเกิดได้ที่วงเล็บข้างหลังนี่นะครับ
เป็นวงเล็บกำลัง
การที่เกมจะจบง่ายๆนะครับ
The game is
เราต้องไปตีอ่ามันจะมีเท้าใหญ่ตรงนี้นะครับ
Attack Tower ใหญ่
อ่าคุณเบลพ้องใต้ไอสัตว์พ้องเผาใน
I just yeah, yeah, yeah.
เหี้ยกูหายใจไม่ทัน
It's your heart got it
ครับตรงนี้ คือฟาร์มใหญ่นะครับ
attack keep keep game.
ฟาร์มเวลห้าบวกนะครับ
Your attack keep game. Hot guy yes, book level สิบเจ็ด
เฮ้ยแบงค์ลุงอยู่ใช่ปะ ลุงอยู่ปะ กูเสียวเนี่ยเสียงดังขนาดนี้ ผมก็ไม่รู้นะครับผมกะจะเปิดแฮกแมปแต่ก็กลัวคุณผู้ชมด่านะครับ เฮ้ยเขาอยู่ข้างล่างเปล่ากูกลัวเนี่ยเหี้ยพูดเสียงดัง
ไม่อยู่กูลงไปแล้ว
เอาแล้วนะครับถ้าออกไอเทมนะครับผมก็ออกเกียร์ออกขั้นพื้นฐานนะครับแต่ถ้าผมออก จริงๆนะครับมันจะโหดกว่านี้นิดนึง นิดนึงนะครับ เอาแล้วนะครับผมจะบวกแล้วนะครับ อุ้ยมันออกไฮสตาร์ดี้นะครับ มันจะออกมันออกไฮสตาร์ดี้นะครับ
Morphing.
ผมจะไล่ไอเทมทีละอย่างนะ ครับ
Skill to
There's no time.
อ่า
เรามีซับอังกฤษนะครับ
ซัมอังกฤษไม่มีนะครับ
Amen.
เพื่อนมันเกลียนเล่นแกล้งผมนะครับ
Cheers.
Fuck you
Player.
Yeah แค่แรก
อ่า
It's a Husker walk.
คลิปนี้อาจมีคำหยาบนิดหน่อยนะครับเพราะว่า
มันหยาบอยู่แล้วล่ะ
โอ้ยโม่ไงสัตว์เลย
The
มันวุ่นวายนิดหน่อยนะครับ
blank พูดคำหยาบ
พวกผมก็ไม่ใช่
มึง
It's a Husker attack keep
ไม่ใช่เด็กดีอะไรประมาณนั้นนะครับก็ไม่เลวขนาดนั้นนะครับพูดง่ายๆ
keep R วันวัน
ภาษาอังกฤษแล้วเรายังมีภาษาตุรกี
เงียบเงียบครับ ผมจะแปลภาษาอังกฤษ attack ศัตรู
เดี๋ยวคุณเบลจะโดนผมต่อยครับใครอยากให้ต่อยเดี๋ยวกดไลค์ให้ผมด้วยนะ
And you need
ครับ
กูมีภาษาตุรกี
I not I not don't die.
อ่าเดี๋ยวผมจะฝาก
It's a walk
อ่า แบงค์นะครับเรียกว่าอะไรดีนะเดี๋ยวผมจะตั้งฉายาของผมในคลิปต่อไปนะครับ
on the morphing.
รอ ติดตามมาด้วยนะครับ
If a status
ครับผมผมจะกดคีราสแล้วนะครับ
oil skill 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 not morphing attack
ผมกด ไล่ทีอันเลยดีกว่า กด
is anti Husker
แล้วก็ผมก็จะปานะครับ
walk up morphing skill two skill two fire fire fire
กด skill สอง auto นะครับ
ไปไป
ปวดมัน
fire morphing แวบไปแล้ว Is the Husker
กูตายแล้วกูตายแล้ว
you are run the ball Is the Husker
กูตายแน่กูตายแน่
It's a victory skill wound.
ไปไหนอะมึงปาสิครับ
กูชื่อสกายริมไอ้ชาติ
Is attack kill ภาษาอังกฤษเนี่ยจะแปลประมาณ
ผมก็ไม่รู้ว่าผมทำอะไรพลาดไปหรือเปล่านะ
เอาตุรกีดีกว่า
ครับเพราะผมครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันนะครับ
No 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 วันนี้ผมจะมาแปลเป็นซับญี่ปุ่นครับ
ห้องญี่ปุ่น
โอ้
กระจุกระตัว
ผมผมก็ครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันนะครับ ไม่เคยทำเหมือนกันนะครับ
คลิปนี้อาจจะรั่วนิดหน่อยนะครับ
เดี๋ยวถ้าไม่ดีเดี๋ยวผมอาจจะออกคลิป เดี๋ยวผมขอตัวไปดูคลิปของตัวเองก่อนนะครับ ถ้าออกออกมาไม่ดีเดี๋ยวผมจะสร้างคลิปใหม่ขึ้นมานะครับ เพราะถ้ามันไม่ดีผมก็เอามาให้คุณดูอยู่ดีครับ ไม่ก็อาจจะลง
เอ่อผมขอบอกเลยนะครับ คือคลิปนี้อาจจะมีความรั่วถึงขั้นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
Welcome to our village.
รั่วจริงๆครับ
เราจะออกคีนะครับ เพื่อเปอร์เซ็นต์ในการฆ่ามัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วแล้วผมก็จะตายเอานะครับ
ตายแล้วไอ้สัส
นะครับ มันเกรียนครับ ขนาดเป็นบอทที่ยากที่สุดนะครับ ผมยังฆ่ามันได้เลย แล้วเมื่อกี้ทำไม easy กูแพ้วะ ไอ้เหี้ย ทำไม easy กูแพ้ อีห่าล่ะ
แบบ แล้ว
เอาละนะครับ นี่คือบาแลกนะครับสาม
เขาเปิดมา
ถ้าเรา เราตีสอง สองที่นี้แตกนะครับ เราจะสามารถทำให้คลิปของเราตัวใหญ่มากขึ้น ใหญ่ขึ้น สามารถดัน เอ็น
And make
ถ้าสองเท้านี้แตกนะครับ มันเดี๋ยวผมเดินไปชม หญิง เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็เป็นอมตะอยู่นะครับ เราต้องตีสองเท้านี้ให้แตกก่อน ถึงจะเอ็นตรงนี้ได้ มันมาแล้วครับ นะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมคอยดูดีๆนะครับ มันจะมีตัวสีแดงๆขึ้น อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่สีแดงๆ หนึ่งจุดสามสิบเมื่อกี้นะครับ ดูนะครับ เนี่ยเห็นไหมหกร้อยครับ มันคือผลของการออกคีนะครับ คีคือของตัวนี้นะครับ เอาละนะครับ ผมจะเริ่มเอ็นแล้วนะครับ เพราะมันเสียเวลามามากแล้ว ก็รู้สึกว่าตัวเองเกรียนมานิดหน่อย ก็มีเกรียนมาก ก็ถ้าออกไอเทมผมก็จะไม่ออกอันนี้นะครับ แต่ว่าไอเทมพื้นฐานก็ได้ประมาณนี้นะครับ เอาละครับ ผมจะวิ่งหนีแล้วนะครับ ผมออกคือภาคนี้เน้นการคิวนะครับ
โอ้ยเฮียเฟรม
ไม่ได้เน้น ไม่ได้เน้น support ทีมนะครับ ถ้า support ทีมจะ
มันตีแรงจังวะเนี่ย
อ่า เลือดน้อยครับ คุณแบงค์ เดี๋ยวผมจะเกมต่อไปผมจะให้คุณแบงค์เล่นแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วง
กับแอมเนเซียนะครับ
เกมต่อไปสามารถพบกับคุณแบงค์ได้นะครับ
Guide.
โอเคนะครับ ผมจะออกบิงครับเพื่อล่าคิวนะครับ อันนี้สามารถออกได้กับอินนะครับ มึงจะทำไมกับกูครับ อ๋อ ขอโทษนะครับ มันเป็นคำหยาบนิดหน่อย คิดมากนะครับ
เย็ดคิว
ถ้าจะออกอันนี้นะครับ ผมมี step หนึ่งจะมาบอกผู้ชมนะครับ คือว่าเดินเข้าไปใกล้ๆนะครับ แล้วกด skill นี้ใส่คู่ต่อสู้ แล้วก็วิ่งหนีครับ เป็น step ที่
อันนี้เป็นสเต็ปพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ
โอ้ผม
ผมไม่อยากแปลครับ
มันมันพื้นฐานมันพื้นฐานทุกอย่างเลย
อะไรญี่ปุ่นเหรอกูไม่รู้ว่าสเปน
ไม่รู้ว่าภาษาต่างดาว
มันเป็น
ดาว
ไม่เขาไม่ได้
แบ
ไม่เรียกว่า step หรอกครับ ผมพูดเล่นนะครับอย่าคิดมากแล้วอย่าเอาไปทำตามครับ เดินไม่ใช่เดินเข้าไปตึง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับรอมันเกิดกัน มันเกิดแล้วครับ อยู่ไหนเจ๊อยู่ไหนนี่นะครับ กด ulti ปุ้งแล้วก็เดินหนี
เออทำไมสโลว์งั้นนะ
แล้วก็เดินหนีดูมันออก อันนี้ครับ I study I of study ก็ได้
ตายครับ
อ้าวผมดูตัวนั่นอยู่ แล้วก็บิงเข้าไปฆ่ามัน
รอดหรือไม่รอดวะ ตายด้วยตายด้วย
ตายเหมือนกันครับ
โอ้ย fine buffalo
อันนี้นะครับไม่ครับผมจะมาสื่อให้ดูถึงการซื้อตัวไอซื้อตัวนะครับด้วย
โอ้ยเจ็บ
อ่าเขาเรียกผมเรียกว่าอะไรดีนะ
ตัง ตัง เรียกว่าอะไร
ดูอะไร
รีวิพีโร่
ไปเกิด จะซื้อรีซิปเอ้ยไม่ใช่รีซิปอะไรวะ
มันเป็นคัมภีร์รีวิพีโร่
รี รีวิวีอ่ะ
ดีวีวีฮีโร่
รีวิฟรีวิฟ
อ่า
รีวีฟ
ซื้อคัมภีร์ได้กันเลยครับ ผมก็เรียกที่ร้านนะครับ ผมปกติผมเล่นร้านเกมร้านเกมนะครับ
ง่ายๆคือคัมภีร์ม่วงนะฮะแม่งม่วงฮะ
คัมภีร์ม่วงคัมภีร์เด็กไอ้เหี้ยคัมภีร์เด็ก
เราสามารถกดที่อันนี้ได้นะครับเพื่อจะซื้อตัวละครตอนนี้เงินอ้าวเอ็นแล้วเหรอ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
คัมภีร์เกิดคัมภีร์เกิด